วันนี้เราจะมานะครับ ในกรณีที่บอกเอ่อ แบล็คเมจิกกายกับแบล็คเมจิกธรรมดานะ อันนี้ก็ มาเทียบให้ดูเลย เทียบให้ดู อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรอ้างอิง เนาะ อ่ะ มาดูที่ตัวธรรมดาก่อนนะครับ ธรรมดาเนี่ยใบเขาจะ เนี่ยดูดิ เห็นไหม ตัวธรรมดานี้ใบก็จะดำ แล้วก็เป็นเหมือนแบบกำมะหยี่นะ จะไม่เงา นะครับ นี่ตัวกายก็จะอย่างเงี้ย อารมณ์เหมือนแบบ โดนแดดไม่ถึงอะ แต่อันนี้เลี้ยงแดดร้อยนะ อยู่แดดร้อยกันเนี่ย ข้างๆกันเลย เทียบให้ดูเห็นไหม อันนี้ก็ยังมีแบบอมๆ แต่ก็ดำละ อันนี้ไม่ไม่ดำ เป็นลาย เนาะ นี่ดูใบนี้ เนี่ยกลาย ส่วนจุดสังเกตอีกอันหนึ่งนะที่ผมสังเกตดูตัวกลายเนี่ย หลังใบเขาจะอย่างเงี้ย เห็นปะ มันจะเขียวๆ มันจะไม่ค่อยแดง ส่วนตัวธรรมดา ตัวธรรมดาเห็นปะ มันจะแดง ไม่ชัดอะ เนี่ย เนี่ยมันจะแดงๆเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญก้าน ก้านเขาครับ มันอมดำแดงเลยนะ เข้มแป๊ด ส่วนพวกกลายน่ะ ดูก้านเขาสิ มันจะ เห็นปะ อมเขียวเนี่ย แล้วมันเขียวเนี่ย เห็นปะ มันเขียว โคนเขียวดูดิ เขียวมาเลย เนี่ย เขียวหลังใบเนี่ย ใสๆ หน้าก็จะอย่างเงี้ย เนี่ย กลาย กลาย กลายเนี่ย อันนี้ใบจะทิ้งใบละ ดูก้านดิ เห็นปะ อมเขียวเขียวเลย เขียวเขียว แล้วน้องๆ เนี่ย ธรรมดา เนี่ย ธรรมดา เห็นไหม ธรรมดา ก้านดำ ปลื้ด นะครับเนี่ย โอเค น่าจะลองสังเกตดูเนาะ สวัสดีครับ